โอ้ โอ้ยนี่เขาไหว้อัณยาด้วยเห็นเปล่า สวัสดีครับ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  อ่านี่นี่นี่ งับงับอือหือเรียบร้อยนี่เป็นคาเฟ่หมาโดยเฉพาะเลยนะเฉพาะปอมเลยนะครับแต่ว่าน้องคนชอบน้องหมาเลยใครชอบปอมมาที่นี่เลยนะครับ สวัสดีครับน้องอัณยาพี่กะทิ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เรามาอยู่กันที่ Happy Pom Dog Cafe นะครับอยู่ที่ศาลายานะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Happy Pom Dog เนี่ยเขามีอะไรกันพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Are you ready? Go ไปเลย นี่นะครับบริเวณพื้นที่เขานะ กว้างใหญ่เลยนะ ที่จอดรถสบาย ไปดูกันนะครับข้างในมีอะไร นี่นะครับร้านเป็นอย่างนี้นะ ขนมเยอะเลย ไหนพี่ก็ให้อะไรมาบ้าง อ๋ออันนี้เป็นอะไรขนมของคนกินเหรอ
ขนมหมา
อันนี้นะครับต้องซื้อนะขนมหมานะ โอ้โห ทำไมเยอะขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหนี่ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห นี่เป็นคาเฟ่หมาโดยเฉพาะเลยนะเฉพาะปอมเลยนะครับมาถึงเขาก็จะให้ถุงเท้านะให้เราใส่เข้ามาด้วยนะแล้วก็ล้างมือนะครับอุ้ยเขามาใหญ่เลยโอ้โห นี่น่ารักมากเลยโอ้โหน่ารักทุกตัวเลยนี่โอ้โหเขาไม่อยู่ข้างๆเลยอะ โอ้โห โอ้ยนี่เขาไหว้อัณยาด้วยเห็นเปล่า สวัสดีครับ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 นี่ปอมเยอะมากเลยสีนี้สวยอะ โอ้โห โอ้ยเขาตามอัณยาเต็มเลยโอ้โห เขาไม่ดุเลยอะโอ้ยตัวนี้ใส่ชุดด้วย นี่ตัวนี้เขามานอนตรงนี้เลยนะ โอ้ยสีดำก็มี นี่เชื่องมากเลยแต่ละตัว
เดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวค่อยนะใจเย็น
โอ้ยนี่มีตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาบ้านเขาอะ อ่านี่นี่นี่ งับงับอือหือเรียบร้อย เฮ้ยนี่โอ้โห พี่กะทิเต็มเลยโอ้โหเป็นกองเลยเนี่ย
ขอด้วย
สวัสดีขนมผมอยู่ไหนครับผมมาเอาขนมครับ สวัสดี โอ้โห สวัสดีน้องคนชอบน้องหมาเลย ใครชอบปอมมาที่นี่เลยนะครับ Happy Pom Dog Cafe พี่กะทิชอบตัวไหน
ชอบทุกตัวเลย
ชอบทุกตัวเลยเหรอ อ๋อ โอ้โห เขาหวัดดี เขาหวัดดี โอ้โห ตัวนี้เขาไหว้ ตัวนี้เขาไหว้ครับตัวเนี้ย เออ อัณยาชอบตัวไหนครับ
หนูชอบทุกตัวเหมือนกัน
ชอบทุกตัวเหมือนกันเลยเหรอ นี่พ่อชอบตัวนี้ นี่พ่อชอบตัวนี้ ตัวนี้สวยอ่ะ อ้าว แล้วตัวนี้มานอน <laughs> ตัวนี้ขี้อ้อนเนี่ย ชอบมานอนตัก อ่ะให้ตัวนี้มั่ง โอ้ เนี่ยตัวนี้ว่ายใหญ่เลย ตัวนี้เขาเก่งอ่ะ เขาว่ายใหญ่เลย เออ โอ้ว่ายอีกแล้ว อ้าว พอแล้วให้ตัวอื่นมั่ง เนี่ยตัวนี้สงสัยตัวนี้ชอบคุณพ่อนะ มันนั่งตักอย่างเดียวเลย โอ้ยตัวนี้ดูขนเขาสิ เดี๋ยวก่อนเรายังไม่เช็คอินกันเลย นี่มาถ่ายเช็คอินหน่อยเร็ว อ่า หันมา หนึ่ง สอง สามที่นี่เขามีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับ พี่เขาคอยถูด้วยนะ ความสะอาดนี่สุดยอดเลย เครื่องฟอกนี่ก็ฟอกตลอดเวลาเลยนะครับ อุ้ย อัณยาโดนลุม <laughs> โอ้นี่เขามาหาพี่กะทิกัน ที่นี่นะครับ ไม่จำกัดเวลานะ อยู่กับน้องหมาได้ตลอดเวลาเลยนะ นี่อะไร นด นดทำอะไรกัน นี่นะครับ ข้างนอกก็มีขนมนะ เพียบเลย อาหารเขาก็มีนะครับ อาหารน่าทานมากเลย นี่นะครับ นี่อาหารที่ให้น้องหมานะ เป็นอาหารที่พี่เขาทำเองนะครับ มันเป็นอะไรครับพี่
มันเป็นแซลมอนครับแซลมอนนี่เกะคนกินเลยจะมีแซลมอนอ่าข้าวโอ๊ตแล้วก็แป้งโฮลวีตครับ
อ่าฮะ อ่า
ใช่เป็นสูตรของร้านเราเลยนะ
โอเค อันนี้หมาเขากินได้ตลอดเลยเนาะ
กินได้เรื่อยๆเลยครับแล้วเราก็จะมีอ่าห่อใหญ่ด้วยสำหรับลูกค้าซื้อกลับบ้านครับผมใช่ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้แบบนี้เลย
เออ อ๋อ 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 อันนี้คือให้คนหรือให้น้องหมา
ให้น้องหมา
อ๋อ สำหรับคนที่เข้ามานะครับ ก็ค่าเข้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะมีในส่วนของอิตาเลียนโซดาหนึ่งแก้ว หรือไม่ก็เป็นไอติมนะครับ คนละถ้วยนะ ไม่จำกัดเวลาเลยนะ นี่อยู่กันได้ยาวๆเลย นี่อัณยาเข้ามาตั้งแต่แบบ เที่ยงอ่ะ ตอนนี้บ่ายสองบ่ายสามแล้วอัณยายังไม่ออกเลยนะครับ น้องหมาน่ารักมาก อ้าว วันนี้สนุกกันไหมครับ
สนุกค่ะ
อ่า อ่ะ สำหรับวันนี้เย็นแล้วลูก เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันแล้ว ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอัณยาด้วยนะ บ๊ายบาย
เออ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กด subscribe ให้น้องอัณยาด้วยนะครับ แล้วอาทิตย์หน้าเราจะพาไปเที่ยวไหน เตรียมตัวพบกับน้องอัณยาคลิปหน้าเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs> โอเค